สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันนะคะ ก็จะมีให้เพื่อนๆเลือกตั้งแต่กองที่หนึ่ง สอง และสามค่ะ ถ้าเกิดว่า หลังจากที่ได้เลือกกันแล้วเราก็จะทำการทำนายดวงของชาวราศีกันที่เลือกในแต่ละกองนั้นๆนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีชาวราศีกันที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ไพ่ waiting และเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะทำการเปิดไพ่ให้เลยนะคะ โอเคค่ะ ในตอนนี้คุณมองโลกในบนพื้นฐานของความเป็นจริงและความเป็นเหตุเป็นผลซะส่วนใหญ่นะคะ ส่วนในตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณ มัน ทำให้คุณคิดมาก แล้วส่วนเรื่องการที่คุณ สื่อสารกับผู้คนเนี่ย คือคุณมีความรู้สึกว่า ผู้คนไม่ค่อยเข้าใจคุณ แล้วก็มันลำบากที่จะสื่อสารในตอนนี้ และอันนี้ก็คือเรื่องในบ้านของคุณ เรื่องส่วนตัวของคุณ ทั้งต่างๆนานา คุณจะใช้ความเป็นเหตุเป็นผลในการแก้ปัญหาและตัดสินใจ ในด้านของครอบครัวของคุณนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณสนใจเนี่ย ในตอนนี้คุณสนใจอะไรที่มันเป็นนามธรรมมากกว่ารูปธรรม อาจจะหมายถึงการสนใจในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไง การวิปัสสนา การนั่งสมาธิ หรือว่าอะไรที่เป็นศิลปะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ เกี่ยวกับ สิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ เวลาถ้าเกิดว่ามีใครมาขอความช่วยเหลือคุณ คุณก็จะตัดสินใจใช้เหตุผลในการตัดสินใจว่าคุณจะช่วยเขา หรือไม่ช่วย หรือจะช่วยเขาแค่ไหนนะคะ ในตอนนี้เรื่องความรักของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณโสด คุณก็จะได้ พบความรักที่เติมเต็มที่สมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณ ก็จะดีขึ้นไปอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าจากก่อนหน้านี้มันเฉยๆ ตอนนี้ก็คือจะดีขึ้นไปอีก คือดีมากนะคะ และส่วนตรงนี้ก็จะพูดถึงทรัพย์สินของคุณ ในเรื่องนี้ทรัพย์สินของคุณ ไพ่บอกว่า เอ่อ อย่าเปิดเผยอะไรให้มากกับผู้คนนะคะ ก็คือบอกเท่าที่เขาควรจะรู้ก็พอไม่ต้อง ก็คือให้ระวัง ในเรื่องนี้นะคะ ส่วนเรื่องนี้พูดถึง ใบนี้นะคะ พูดถึงเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเรียนรู้ เกี่ยวกับสิ่งที่ เอ่อ คุณได้ เรียนรู้ทุกๆอย่างที่ผ่านมาจากประสบการณ์ชีวิตหรือจากในห้องเรียนก็ตาม ก็คือในตอนนี้มัน เป็นไปในทิศทางที่ดี ในทิศทางด้านบวก คือมัน ทำให้คุณเนี่ย เหมือนแบบสามารถนำมันมาใช้ได้ ในชีวิตประจำวันของคุณ ประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบสิ่งที่คุณเรียนมาเนี่ยมันออกไปทางแบบสดใส นะคะ ก็คือหรืออาจจะแปลได้อีกอย่างว่าคือการศึกษาของคุณเนี่ยอยู่ในระดับที่สูง ต่อให้คุณไม่มีใบปริญญาก็คือถือว่าคุณมีความรู้และมีความมีประสบการณ์ที่มากพอ ที่จะถือว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ในด้านด้านหนึ่ง และไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเกี่ยวกับหน้าที่การงาน และ เอ่อ จะเรียกว่าอะไรนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร reputation reputation ชื่อเสียง โอเค ชื่อเสียงของคุณ นะคะ ก็คือ หน้าที่การงานของคุณเนี่ย ตอนนี้ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่าเป็น Queen ดาบ Queen ดาบเนี่ย ก็คือจะเด่นในเรื่อง ความก้าวหน้าด้านหน้าที่การงานอยู่แล้ว และต่อมา ก็คือ Seven of Candles หรือ เจ็ดไม้เท้านะคะ อันนี้ก็คือการสื่อสารของคุณกับคนรอบข้าง เอ้ย ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้าง ก็คือคุณพยายามอยู่ คุณพยายามที่จะ ทำให้คนรอบข้างเข้าใจคุณนะคะ คุณใช้ความพยายามมากถึงหลายครั้งหลายคราวกันทีเดียว และนี่ก็คือสิ่งที่คุณเก็บเอาไว้อยู่ในใจนะคะ ก็คือคุณมีความชอบ คุณมีความชื่นชอบ คุณมี passion บางอย่างที่คุณอยากจะแสดงออกมา แต่คุณไม่สามารถแสดงออกมาได้ด้วย เหตุผล อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาระหน้าที่หรือหลายๆอย่าง หรือเวลาที่ไม่เพียงพอ หรือ ฐานะหรือสถานะของคุณในตอนนี้ทำให้คุณไม่สามารถเริ่มต้นสิ่งที่คุณต้องการจะเริ่มต้นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันคืออะไร The Star คือคุณมีความ มีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณสนใจหรือสิ่งที่คุณชื่นชอบเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถทำให้คุณดำเนินชีวิตได้ หมายถึง เออ หมายถึงว่ามันไม่สามารถแบบ เขาเรียกว่าไงอะ สมมุติว่าคุณอยากจะหาเงิน เอ่อ ด้วย ด้วยการใช้ความคิดสร้างสรรค์สมมุตินะคะ แต่ว่า คุณก็ยังคิด แล้วคุณก็คิดว่า คือคุณอาจจะคิดอยู่ลึกๆว่า คือสิ่งเนี้ยมันไม่ตอบโจทย์สิ่งเนี้ย มันยัง ไม่สามารถทำให้คุณหาเงินได้ เพียงพออย่างที่คุณต้องการ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณคิดนะคะ คือคุณค่อนข้างจะแบบ ใช้เหตุผลมาก ในหลายๆอย่าง ในแทบทุกเรื่อง และส่วนอันนี้ก็คือคุณกำลังคิดมากเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดูแนวโน้มเรื่องการเงินของคุณให้นะคะ แนวโน้มเรื่องการเงินของคุณ Queen of Present Queen เหรียญค่ะ King of Candles เอ่อ ราชาไม้เท้า ราชาไม้ Four of Candles สี่ไม้นะคะ Nine of Needles เก้าดาบค่ะ Five of Presents หรือห้าเหรียญ จริงๆ สถานการณ์การเงินของคุณมันจะไม่ได้แย่ มันจะไม่แย่เลยนะคะ เพียงแต่ว่าคุณมีความกังวลเกี่ยวกับมัน คุณมีความกังวลเกี่ยวกับมันเยอะมาก คือคุณมีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างคือคุณไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจใน ใน อืม ในเส้นทางชีวิตของตัวเองในตอนนี้สักเท่าไหร่ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ มันทำให้คุณคิดมาก แต่จริงๆใน ในตอนเนี้ยคือการเงินคุณนะมันโอเค มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วแหละ แล้วก็หน้าที่การงานคุณเนี่ยก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะฉะนั้น อืม ยังไงก็ อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำแนะนำให้นะคะ All must have prices. The Fury Ring, the Skill Advanced Training Rapid Improvement ค่ะ ก็คือไพ่ใบนี้บอกกับคุณว่าคุณไม่สามารถรอได้อย่างเดียวนะคะ สิ่งบางสิ่งจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคุณลงมือทำมันเท่านั้น และทุกครั้งที่คุณทำอะไรดีๆ จะต้องมีผลตอบแทนอย่างแน่นอน และการหมั่นฝึกฝนก็จะช่วยให้คุณมีความพัฒนานะคะ แล้วก็ไปได้ไกล อันนี้คือสิ่งที่ไพ่สามใบนี้แนะนำคุณนะคะ เอาละค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆ ถ้าหลังจากนี้ดูเก่งกว่านี้ก็จะดูให้ละเอียดขึ้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เอ้ย ไพ่ใบที่สอง Abundance และเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะทำการเปิดไพ่ให้เลยนะคะ ในตอนนี้ตัวคุณเน้นการวางแผนเพื่อที่จะทำให้อนาคตของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะ คือ อาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้คุณอาจจะใช้การปรึกษาหารือหรือโดยปกติแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่เวลาไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะปรึกษาคนรอบข้างปรึกษาเพื่อนหรือว่าปรึกษาคนที่คนที่คุณไว้ใจคนในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วน การเงินของคุณเนี่ยในตอนนี้ คุณยังไม่แน่ใจว่าการเงินของคุณมันไปในทิศทางไหน แต่ว่าสำหรับคุณในตอนนี้มันรู้สึกว่ายังสบายๆ คือคุณยังมีความยังมองโลกในแง่ดีว่าเออ มันยังมีโอกาสหลายๆอย่างให้กับคุณนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณสื่อสารพูดคุยกับคนรอบตัวเนี่ย คือคุณจะใช้ความเข้าอกเข้าใจใช้ เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกใช้จิตใจในการสื่อสารกับพวกเขา ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องส่วนตัวของคุณ เรื่องเกี่ยวกับในครอบครัวของคุณ คุณจะใช้ คุณจะแก้ปัญหา และคุณก็จะเป็นคนที่ เหมือนกับคนในครอบครัวจะพึ่งพา แล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีพลัง ในหลายๆอย่างนะคะ อาจจะหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่ตัดสินใจในหลายๆเรื่องหรือให้ความช่วยเหลือ ในด้านพละกำลัง หรือ จะเป็นจะหมายถึงว่า คนรอบข้างคนในครอบครัวมองว่าคุณแข็งแกร่งก็เป็นได้นะคะ แล้วส่วน นี่คือ Queen of Wands ในเรื่องของสิ่งที่คุณสนใจ คุณกำลังแสวงหาการงานที่จะ ช่วยให้คุณ เอ่อ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ในตอนนี้คือคุณแบบพร้อมที่จะทำงานเต็มที่พร้อมที่จะ หางานพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะ มา support การเงินของคุณ อันนี้คือไพ่บอกนะคะ และถ้ามีใครมาขอความช่วยเหลือของคุณ คุณจะรู้ เอ่อ มีใครมาขอความช่วยเหลือกับคุณ คุณจะรู้สึกเบื่อ นะคะ จะเป็นความรู้สึกเบื่อเบื่อแบบ อ๋อ มาขออีกแล้วเหรอ มาขอความช่วยเหลืออีกแล้วเหรอ แต่ก็คือคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือ แต่แค่จะมีความรู้สึกเบื่อหน่าย ในการช่วยเหลือคนก็เท่านั้นเองนะคะ ส่วนในตอนนี้เรื่องในเรื่องความรักของคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณยังโสด ก็คือในตอนนี้คุณจะมีการรุกจีบใครบางคน แต่ว่ารุกจีบแบบ ไม่ ไม่ใช่แบบ คือรุก รุกจีบแบบมีการวางแผนล่วงหน้า คือมีการ จะไม่ใช่การรุกจีบแบบรุก รุกแบบจนอีกฝ่ายกลัว ก็คือคุณก็จะคอย คอยดูอีกฝ่ายด้วยว่าเขาเป็นยังไง เขามีปฏิกิริยาตอบโต้อย่างไร หรือถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยคือทั้งคู่เนี่ย แบบ มีความหลงไหลในซึ่งกันและกัน ก็คือ เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้จะพูดถึงทรัพย์สินของคุณซึ่งเราจะข้ามไปเรื่อง เอ่อ การศึกษาของคุณและสิ่งทุกสิ่งที่คุณเรียนรู้มา คุณมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งที่คุณเรียนรู้มาทั้งในและนอกห้องเรียนไม่ตอบโจทย์กับคุณนะคะ ไม่ตอบโจทย์ ก็คือ คุณมีความรู้สึกว่า มัน ไม่ได้เอามาใช้ ในสายงาน อย่างเช่นคุณอาจจะ เรียนมาสายหนึ่ง แต่ว่าพอคุณออกมาทำงานจริงๆเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ทำงานสายที่คุณเรียนมา อาจจะมาทำงานอีกสายหนึ่ง ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกเสียดาย รู้สึกผิดหวังว่า อืม คุณน่า คุณไม่น่าเลือกสายนั้นเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วส่วนเรื่องหน้าที่การงานของคุณในตอนนี้ ก็คือเป็นคิงเหรียญ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เกณฑ์ที่มั่นคงนะคะ แล้วก็การสื่อสารของคุณ เอ้ย เออ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบตัว ก็คือ The Star ก็คือมันยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ดูแล้วคุณจะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ส่วนในใจลึกๆของคุณก็คือ The Chariot คุณมีความรู้สึกว่า คือคุณอยากจะให้หน้าที่การงานคุณเนี่ยไปในทิศทางที่แบบ ที่มันพุ่งกว่านี้ ที่มันดีกว่านี้ คือในตอนนี้คือคุณยังไม่พอใจ คือคุณอยากให้มันดีให้มากกว่านี้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วหน้าที่การงานของคุณในตอนนี้คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดีมากเลยนะคะ สำหรับเรื่องนี้ แล้วก็ หรืออาจจะแปลอีกในว่า The Chariot เนี่ยก็คือจริงๆลึกๆในใจเนี่ยคุณอยากจะเดินทาง อยากจะทำงานที่แบบใช้การเดินทางไปที่อื่น อย่างเช่นเป็น Air Hostess หรือว่าเป็นคน เอ่อ เป็นไกด์แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นงานที่แบบเดินทาง แต่ว่าในตอนนี้คุณไม่สามารถทำได้เท่านั้นเองนะคะ นั่นก็เป็นเพราะสถานการณ์ในตอนนี้ที่พวกเรารู้ๆกันอยู่ค่ะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูให้กับใบนี้นะคะ Ace of Candles อืม โอเคค่ะ ก็คืออันนี้พูดถึงเรื่องทรัพย์สินของคุณ แล้วก็เป็นไพ่ใบนี้ใช่ไหมคะ ไพ่นักบุญ ในตอนแรกก็เป็นห่วงอยู่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าพอดูไพ่เสริมแล้วเนี่ย ก็ ถือว่าโอเคค่ะ ก็คือสิ่งที่คุณทำเนี่ย คือคุณเป็นคนที่ใจดีนะคะ ใคร ขอความช่วยเหลือหรือใครเดือดร้อนเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกับเขานะคะ แต่ว่า ก็ส่งผลดีให้กับคุณเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโอเคค่ะ ที่คุณทำก็ดีอยู่แล้ว แต่ยังไงก็ เอ่อ อยากให้ ดูดีๆนะคะ ในแต่ละครั้งที่ อ่า ช่วยเหลือผู้อื่น ยังไงก็อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน หรืออย่าทำให้ครอบครัวเดือดร้อนก็เป็นพอแล้วนะคะ การช่วยเหลือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่มันต้องมีความอยู่ตรงกลาง แต่เท่าที่ดูคุณอาจจะสามารถช่วยเหลือได้อยู่ตรงกลาง เพราะว่าเคยเจอบางเคสที่เขาให้ความช่วยเหลือ แล้วมันทำให้ตัวเขาและครอบครัวต้องเดือดร้อน ก็เลยอยากจะเตือนใจให้ทุกๆคนที่เป็นคนใจดี เอ่อ ระวังเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เอ่อ จะดูเรื่องไหนดี ส่วนเรื่องการศึกษาของคุณเนี่ย ไม่น่าจะเป็นปัญหานะคะ เพราะว่าหน้าที่การงานในตอนนี้ของคุณเนี่ย มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้ว เกณฑ์ที่ดีที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะ ใช่ค่ะ มันไม่เป็นปัญหาเลย ก็คือตอนนี้คุณ balance กับมันได้ดี ถึงแม้ว่าคุณจะผิดหวังกับสายเรียนที่คุณเรียนมา แต่ว่าคือคุณก็ balance ชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำแนะนำของคนกองนี้นะคะ โอเค You are rare and free จงเชื่อว่าคุณ คนอย่างคุณมีไม่เยอะนะคะ และคุณก็เป็นอิสระ คนอย่างคุณมีไม่เยอะ Your imagination Friend childhood treasure ไพ่อยากจะให้คุณ อ่า enjoy กับชีวิตนะคะ ให้คุณแบบเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเข้ามาในชีวิตให้ลองพิจารณาดูก่อน แล้วก็คว้ามันไว้นะคะ เพราะว่าหีบสมบัติที่คุณเจออาจจะเต็มไปด้วยสมบัติมากมายก็เป็นได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เปิดกล่อง คุณก็อาจจะไม่ได้พบกับสมบัตินะคะ หรือคุณอาจจะพลาดสมบัติกล่องนี้ไปก็เป็นได้ค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่บอกกับคุณนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงกองที่สามแล้วนะคะ โอเค The Future เราจะมาดูดวงของคุณในคร่าวๆทุกๆเรื่อง โอเคค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะทำการเปิดไพ่ให้คุณในตอนนี้เลยนะคะ เอาล่ะค่ะ ในตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณได้พ่ายแพ้กับอะไรบางอย่างกับใครบางคนหรือกับสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถควบคุมมันได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่ามีการสูญเสียบางอย่าง อาจจะเสียสูญเสียบางอย่างที่ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าก็เป็นการสูญเสียที่เล็กๆน้อยๆในชีวิตคุณเมื่อไม่นานนี้ และสถานการณ์การเงินของคุณมันเกิดการพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ การสื่อสารของคุณกับ คนอื่นก็คือคุณสื่อสารในลักษณะที่เฮฮาเป็นเพื่อนฝูงกัน และส่วนชีวิตส่วนตัวของคุณชีวิตในครอบครัวของคุณในตอนนี้คุณจะ สามารถ balance มันได้อย่างดีนะคะ ก็คือจะใช้ทั้งเหตุผลและทั้งความรู้สึกในการแก้ปัญหาต่างๆในบ้านของคุณนะคะ เอาล่ะค่ะ แล้วก็ต่อมาสิ่งที่คุณสนใจก็คือเป็นหกถ้วย เป็นสิ่งที่ มีความเกี่ยวข้องกับในอดีตกับสิ่งที่คุณเคยรู้จักคุ้นเคยหรือว่า คุณเคยทำมันมาก่อน อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณสนใจอาจจะ เรียกได้ว่าเป็นงานอดิเรกหรือว่าเป็นอะไรที่คุณสนใจมาเป็นเวลานานแล้ว เมื่อเวลามีใครขอความช่วยเหลือคุณ คุณจะให้ความช่วยเหลือพวกเขาอย่างเต็มที่ คุณมีเท่าไหร่คุณก็จะ ให้เขาไป ให้ความช่วยเหลือเขาอาจจะเป็นทั้งเวลาทั้งการให้กำลังใจหรือว่า สิ่งที่เป็นรูปธรรมให้ยืมของอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนในตอนนี้ความรักของคุณถ้าคุณเป็นคนมีคู่ คุณจะใช้ ความเป็นเหตุเป็นผลในการตัดสินใจทุกเรื่องหรือว่าในการแก้ปัญหาทุกเรื่องในเรื่องชีวิตคู่ของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังโสดเนี่ยแปลว่าในตอนนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะมีแฟน เพราะว่าคุณอยากจะโฟกัสทุกๆอย่างเกี่ยวกับการงานก่อนนะคะ อันนี้ก็จะพูดถึง ทรัพย์สินของคุณเราก็จะข้ามไปเป็นเรื่องการศึกษาของคุณ เรื่องการศึกษาของคุณคุณค่อนข้างมีความกังวล เพราะว่าคุณกลัวว่าการศึกษาของคุณจะไม่เพียงพอที่จะ ให้คุณดำรงชีวิต หรือว่าเอาตัวรอดในชีวิตประจำวันนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาดูตรงนั้นอีกทีนึง เอ่อ เก้า เก้าถ้วย เก้าถ้วยเนี่ยก็คือความ เอ่อ คือเกี่ยวกับหน้าที่การงานและชื่อเสียงของคุณ ซึ่ง มันเป็นไปในทางที่ดีนะคะ แต่ว่ามันยังดีไม่สุด เพราะว่ามันยังเป็นเลขเก้า ยังไม่ใช่เลขสิบ คุณมีความรู้สึกลึกๆว่าในตอนนี้หน้าที่การงานของคุณมันควรจะดีได้มากกว่านี้ แต่ว่า คือมันก็อยู่ในระดับที่ดีที่โอเค ไม่เดือดร้อน แต่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่พอ และในตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบๆข้างค่อนข้างจะ เงียบๆนะคะ เป็น The Hermit ก็คือเงียบ ส่วนสิ่งที่อยู่ลึกๆในใจของคุณก็คือ The Hierophant หรือนักบวช บางทีอาจจะหมายถึงว่าคุณต้องการจะปลง ปลงจากความวุ่นวายตรงนี้ไปบวช อยากจะหนีไปบวช หรืออยากจะ ทำการกุศล ก็เป็นได้นะคะ แบบเพื่อแบบให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น หรือว่าเพื่อแบบ ให้ตัวเองสบายใจแบบนี้เป็นต้นนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเรื่องการศึกษาของคุณ อือฮึ Ace of Potions ขออีกใบค่ะ อุ้ย ก็คือสิ่งที่คุณเรียนมาเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณชอบนะคะ แต่ว่า เอ่อ ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะยังทำให้คุณไม่สามารถที่จะนำมันมาใช้ได้ เนื่องจากองค์ประกอบหลายๆอย่าง มันก็เลยทำให้คุณมีความกังวลตรงนี้ ส่วนเรื่องหน้าที่การงานของคุณ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวโน้มเรื่องหน้าที่การงานของคุณแล้วกันนะคะ แนวโน้มหน้าที่การงานของคุณ อุ้ย แนวโน้มหน้าที่การงานของคุณ The Emperor Knight of Presents Two of Potions หรือ Two of Cups อืม Two of Candles The Magician คือแนวโน้มหน้าที่การงานของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่าเป็นห่วงเลยนะคะ เป็นเกณฑ์ที่ดี มั่นคง และมีอนาคตค่ะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องกังวลว่าสิ่งที่คุณเรียนมามันจะไม่ตอบโจทย์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคอยมองหาโอกาส และเดี๋ยวเราจะมาดูคำแนะนำของไพ่กันนะคะ คำแนะนำของไพ่สำหรับคนกองนี้ค่ะ Wonder what will happen next. Alice in the Sea of Tears, cast away all your tears. โอเคค่ะ ก็คือในตอนนี้ไพ่ก็ได้บอกคุณว่า คุณจะมีข่าวดีในอนาคตนะคะ ก็คือนี่ไพ่ใบนี้ได้บอกคุณว่าจะมีข่าวดีในอนาคต แล้วก็ให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ให้คุณคิดก่อนที่จะลงมือการทำสิ่งใดนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือมีความหมายว่าทะเลเนี่ยในตอนนี้ที่คุณกำลังรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี วันหนึ่งเดี๋ยวมันจะต้องจบวันหนึ่งคุณจะถูกพัดไปถึงฝั่งที่จะนำพาเรื่องที่คุณไม่คาดคิดขึ้นมานะคะ เส้นทางของชีวิตในตอนนี้ก็คือจะพาคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไปในอนาคตที่ดี อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณอยู่กลางทะเลแห่งน้ำตา คุณมองไม่เห็นฝั่ง คุณมองไม่เห็นอนาคต คุณมองไม่เห็นโอกาสดีๆ แต่ให้คุณเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย คุณจะเจอกับข่าวดีและสิ่งดีๆ อย่างแน่นอนนะคะ เพราะดูแนวโน้มหน้าที่การงานคุณแล้วเนี่ยมันออกมาดีทุกใบ ออกมาดีทุกใบเลยนะคะ ก็คือมีทั้ง เนี่ย มีไพ่ Emperor มีไพ่เนี่ย Knight of Pentacles ก็คือความมั่นคง เนี่ยมี Two of Potions อีกเนี่ย แล้วก็มีเนี่ย เอ่อ Two of Wands อันนี้ก็คือ Two of Cups นี่คือ Two of Wands แล้วก็ The Magician คือถ้าเกิด คือ คือ เออ ไพ่ ไพ่ใบนี้เนี่ย จะ จะดีในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะถึง หมายถึงเฉยๆ แต่ว่าจะบอกว่าอีกสี่ใบเนี่ย ถ้าเกิดว่าขึ้นมาในเรื่องของการงานเมื่อไหร่เนี่ยก็คือ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ในเรื่องของการศึกษาที่ผ่านมาแล้ว โอเคค่ะ ยังไงก็ อุ๊ย ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ